ยั่วๆนะจ๊ะตอนแต่งกงจะพังแล้วบอ ดูท่ากินเขาก่อน ท่ากินเขาพิสดารกันมากเลย หมาดำแก๊งสเตอร์ ต้อนรับเข้าสู่ช่องหมาดำแก๊งสเตอร์ วันนี้เราก็อยู่กับน้องจิ๋มและก็น้องจูคู่ฝาแฝดสมาชิกใหม่ของบ้านหมาดำตอนนี้น้องจูและก็น้องจิ๋มอายุครบ 45 วันแล้วเราก็ย้ายน้องจูกับน้องจิ๋มลงมาอยู่ข้างล่างให้ลุงลุงป้าป้าเขามาคอยช่วยด้วยเนาะ น่ารักไหมล่ะเป็นเด็กดีไม่ดื้อไม่ซนอันนี้โกหกค่ะ
ปกติเถียงเก่งมาก ใครเถียงเก่ง ตัวนี้ใช่ไหม นี่ตัวนี้เถียงเก่ง ตัวนี้น้องจิ๋มเถียงเก่งมาก ตื่นมาอ้าว คุณนักแสดง
คุณนักแสดงนี่เป็นไงตัวโตขึ้นเยอะมากเลยเพราะว่าปกติแล้วจะให้กินเป็นนมแพ้ช่วงนี้ฟันเขาเริ่มขึ้นแล้วนับไหนลองนับฟันหน่อย นับฟันหน่อยลูก ได้ดูฟันหน่อย1 2 3 4เคี้ยวขึ้นมาฉี่ซี่แล้ว คุณนาย
ทำไมพอออกกล้องแล้วคุณนายเรียบร้อยมากเลยอะ คุณนายออกกล้องแล้วคุณนายเรียบร้อยไม่เหมือนตอนที่คุณนายยังไม่ออกกล้องเลยนะ
อ่ะเดี๋ยววันนี้เราก็จะมาป้อนเป็นอาหารเปียกสำหรับลูกสุนัขนะคะเป็นสูตร starter นั่นเองค่ะเพราะว่า 45 วันเขาจะเริ่มกินอาหารเปียกแบบได้นิดๆหน่อยๆเนาะ จะให้รู้ว่ารสชาติอาหารครั้งแรกถูกใจหรือเปล่าน้องเจม
น้องจิ๋ม ง่วงแล้วบอ ง่วงแล้วเหรอ เดี๋ยวให้กินนม แต่ว่าเราก็จะผสมอาหารเปียกสำหรับลูกสุนัขนะคะ ควบคู่กับนมแพะ ตอนนี้เขากินนมแพะไปแบบขวดแล้ว อยากกินนมแพะไหม เฮ้ย
น้องจูน้องจู น้องจูน้องจูเฮ้ยน้องจูแอบกินนมแพ้ก่อนเลย ดูน้องจู แต่วันนี้เราจะไม่ให้กินนมแพ้อย่างเดียวเราจะให้กินเป็นอาหารเปียกด้วยมาเริ่มผสมสูตรอาหารเปียกของคุณแม่กันก่อนเลย อ่ะเอาดาวไป1ดวง2ดวง
เดี๋ยวแม่ให้กิน วันนี้ก็มี special สำหรับหมาใหญ่ด้วยนะ เดี๋ยวเอามาก่อนเลยแบ่ง นี่ เราใช้เป็นถาดฝาแฝดนะคะ แม่ไม่เอานะ เสียวจังเลยเสียวใส่ไปแล้วคุณแม่ ไม่ใช่หมาเล่นหัวแล้วอ้าวแตน
ตอนแต่งคุณเข้ามาได้ยังไง ดูดูดู เดินยืนสองขาเก่งมากอย่าระวังทับหลาน ทับหลานล่ะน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 ่ะ น่ะ โอ้โห
ดูซิว่าอยากกินอันนี้หรืออยากกินอันนี้ เอาไหน อันนี้ไหม อันนี้ หรืออยากกินอันนี้
ไอ้ตูตา โอ้ยทำยังไงอ่ะเข้าไม่ได้เหรอเข้ามากับเขาไม่ได้เหรอคะพี่เต๋ง ฮะเข้ามาไม่ได้แล้วโอ้ยนี่ก็กัดอยู่นั่นแหละไอ้สองจิ๋ว กัดขากางเกง มา
แบ่งกันก่อนเลยแบ่งทีละ แบ่งกันไปคนละ2ช้อนแล้วกันนะนี่ แม่จะต้องมาแบ่งอาหารกันอย่างนี้เลยเหรอ อาหารของจิ๋วๆนะลูกอ๋อ ไม่เอาไม่ผูด้วยดิ เอาคนละ2ช้อน
ให้เลียช้อน อ่ะเลียช้อน โอ้โหวุ่นวายมาก สรุปสองจิ๋วจะได้กินหรือเปล่านะ นี่เราให้อาหารไปแล้วนะคะเดี๋ยวขอ
เอาอาหารไปวางที่สูงๆก่อนเขาจะได้ไม่โดนกันไม่ของ ออกไปเลยโอ้ตา โอ้นี่ก็สำเร็จเนี่ยจะได้กินไหมเนี่ยห้ามเข้าห้ามเข้า
ห้ามเข้านั่งบังสิตุ๊กตา อ่ะให้คุณแม่เข้าอย่างเดียวเดี๋ยวเราจะเอานมแพะมาใส่กันนะคะ
มาแล้วจ้า ยั่วๆเลยนะจ๊ะ ยั่วๆจ้า อาหารเปียกสำหรับเบบียั่วๆนะจ๊ะยั่วๆจ้าแต่ ยั่วๆนะจ๊ะโอ้โหเฮ้อเฮ้อ ยั่วๆนะจ๊ะตอนแต่งกงจะพังแล้วบอ ฮะ อ่ะ one two three let's go
ครั้งแรกอร่อยมากเฮ้ย อร่อยจริงๆอะเนี่ย ถึงว่า พวกป้าๆลุงๆแม่ๆก็อยากกิน โอ้โห เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะเสริมเป็นอาหารเปียกให้เขาเริ่มต้นวันละ1มื้อละกันนะคะ อะไรอ่ะ ดูเสียงน้องจูมาดูฟังเสียงใกล้ๆ ดูท่ากินเขาก่อน ดูท่ากินเขาก่อน ท่ากินเขาพิสดารกันมากเลย ไม่ห้าวสิตอน ไม่เคยฟังเลย ไม่ห่าวสิ ไม่ห่าว ไปเลยไปใส่เดียวกันนอกกรง ใส่เดียวเลยใส่กันไหม ดูสิดูสิ ยัง อ่ะ หลังจากที่ ภารกิจให้อาหารเปียกครั้งแรกอาหารเปียกครั้งแรกกับน้องจูน้องจิ๋มสำเร็จไปแล้วปรากฏว่าน้องจูโปรดปรานกดไลค์มากน้องจูกินไปเยอะกว่าน้องจิ๋มน้องจิ๋มกินไม่ทันแต่ว่าข้างหลัง กระวนกระวายอยู่เนอะ45 วันเริ่มเก่งแล้วไหนมาเดี๋ยวแม่จะกล่อมนอนนะลูกแม่จะกล่อมนอน แม่จะกล่อมนอนนะเบบี ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจและรับชมความน่ารักของเหล่าหมาดำแก๊งสเตอร์ได้ในแฟนเพจ Facebook แล้วก็ YouTube Channel ของเราด้วยนะคะ หมาดำแก๊งสเตอร์